ถ้าคุณเป็นแฟนฟุตบอล บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ แซงเอเตียนปะทะเปแอเช ศึกยักษ์ชนยักษ์ครั้งนี้ ห้ามพลาดชม แซงเอเตียนเจองานหนักแน่นอนครับ เพราะต้องรับมือกับจ่าฝูงอย่างเปแอเช ถึงแม้ว่าลูคัส สเตซินกองหน้าดาวรุ่งจะฟอร์มกำลังร้อนแรง ยิงไปสี่ประตูในสามนัดหลังสุด แต่พวกเขาก็ต้องเสียเบนโอลด์นักเตะสำคัญไปเพราะอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ส่วนทางฝั่งเปเอช นักเตะพร้อมลงสนามครบยกเว้นคังอินลี เกียวนาฮามาซี กอนซาโล รามอสกลับมาแล้ว พร้อมลาตาข่ายเพิ่มสถิติการทำประตูในเกมเยือนเทนฮงเทนฮัน ส่วนกัปตันทีมอย่างมาร์ควินยอธก็พร้อมลงสนามเพื่อทำสถิติคว้าแชมป์ลีกสมัยที่สี่ผู้บรรยายเน่ง ถึงแม้ว่าแซงเอเตียนจะได้เปรียบจากเสียงเชียร์ของแฟนในบ้าน แต่ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งของเปเชทำให้พวกเขาเป็นต่อในเกมนี้ Break Time ซงเทนฮัน คาดว่าจะเป็นเกมที่ดุเดือด และเปเชน่าจะคว้าสามแต้มไปได้ ติดตามชมการแข่งขันสด มารวมลุ้นกันว่าแซงเอเตียนจะสร้างปาฏิหาริย์พลิกล็อกได้หรือไม่ หรือเปเชจะโชว์ฟอร์มเหนือชั้นตามคาด Break Time สมแทนฮาส ห้ามพลาดกับการดวลแข่งสุดมันครั้งนี้